เมโอจู ปีศาจเต่าผู้ยิ่งใหญ่ที่ว่ากันว่ามีพลังเกราะที่แข็งแกร่งที่สุด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับเรื่องราวอินุยาฉะกับยาฉะฮิเมะในคลิปนี้นะครับรวมกันเลยเนาะก็คือผมจะเอาเนี่ยเรื่องราวของปีศาจตนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเมโอจูมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับเมโอจูเนี่ยเป็นปีศาจตัวหนึ่งที่ผมเคยอ่านมังงะและเห็นมันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นปีศาจที่น่าสนใจดีนะครับแต่ว่าพอมาดูภาค Final Act ปุ๊บกลายเป็นว่ามีบทบาทผมใช้คำว่าไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำนะครับคือโดนโมเรียวมารูดูดเข้าไปแล้วก็กลายเป็นเกราะให้กับโมเรียวมารูแล้วก็เอาไปต่อสู้กับเซโชมารุเฉยๆเลยครับผมไม่ได้มีการขยายความแต่อย่างใดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็เลยจะเอาข้อมูลเชิงลึกของเจ้าตัวนี้มาพูดคุยให้ฟังกันสักหน่อยนะครับอาจจะมีแตะบทบาทของมังงะนิดนึงนะครับเพราะว่าบทบาทในมังงะเนี่ยอาจจะมีเยอะกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับผมแต่ว่าที่น่าสนใจก็คือมันจะมีบทบาทต่อมายังของภาคยาฉะฮิเมะด้วยนะครับซึ่งในภาคยาฉะฮิเมะเนี่ยจะเรียกว่าเป็นเมโอจูตัวเดียวกับที่โผล่มาในภาคลูกด้วยหรือไม่อืมอันนี้ก็เป็นไปได้ว่าเป็นคนละตัวกันนะครับเพราะว่าในของภาคลูกเนี่ยไอตัวเมโอจูมันก็มีลูกของมันด้วยครับผมเออแล้วก็ลูกของเมโอจูก็ไปมีบทบาทกับพวกลูกๆของอินุยาฉะอันนี้ถือว่าแบบเป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่ารักเลยทีเดียวนะก่อนอื่นต้องบอกที่มาที่ไปของการอยากทำคลิปนี้ก่อนนะครับผมสนใจจะทำคลิปนี้เป็นเพราะว่าผมดูภาคลูกนั่นแหละครับภาคลูกครับมันจะดีนะตรงที่ว่ามีการอธิบายในส่วนของอ่าตัวละครเนาะเวลาตัวมันโผล่มาอย่างเช่นเซโชมารุเดินมาปุ๊บมันก็จะมีคำขึ้นอธิบายว่าเซโชมารุพ่อของโทวะเซซึนะอะไรเงี้ยพอคังโงเมะปุ๊บคังโงเมะแม่ของโมโรฮะอย่างเงี้ยมันจะมีคำพูดแบบนี้โผล่ขึ้นมานะครับซึ่งตอนเห็นคำพูดบรรยายของตัวเมโอจูเขียนว่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ผู้ที่ว่ากันว่ามีเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเงี้ยครับพอได้ยินคำว่าปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ปุ๊บผมสนใจทันทีเพราะว่าอย่างที่บอกนะผมมีข้อกังขากับมันที่มันโผล่มาในของภาค Final Act อยู่แล้วนะครับว่ามันมีบทบาทที่อ่อนๆนะครับอ่อนๆในที่นี้คือแบบว่าโผล่มาแป๊บๆโดนดูดใครปลุกกูอ่ะกูโดนดูดไปเฉยเลยอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นลักษณะนั้นไปเนาะทีนี้เดี๋ยวเราก็มารู้จักกับเจ้าเมโอจูกันก่อนเลยดีกว่าครับว่ามันเป็นปีศาจที่มีประเด็นอะไรน่าสนใจให้เราได้ขยายกันได้บ้างนะครับก่อนอื่นนะครับมันเป็นเต่าครับผมอ่าซึ่งดูรูปร่างลักษณะของมันแล้วมันเป็นเต่าที่ก็เหมือนทั่วๆไปครับผมมีกระดองแล้วก็สามารถหดเข้าหดออกได้นะครับถ้าเกิดว่าดูจากกระดองของมันแล้วกระดองของมันก็จะไม่ใช่กระดองที่เรียบเหมือนกับที่เราเห็นกับของเต่าทั่วไปนะครับซึ่งกระดองอันเนี้ยมันเป็นกระดองที่มีหลายชั้นนะครับปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างเมโอจูอย่างเงี้ยครับผมเวลาที่มันเกิดมามันก็จะเป็นเด็กก่อนใช่ไหมครับพอมันเกิดมาเป็นเด็กปุ๊บมันก็จะไม่มีการเติบโตขึ้นนะครับซึ่งกว่าจะเป็นร่างที่ใหญ่ขนาดนี้ได้ก็ต้องใช้เวลาหลายร้อยปีนะครับเพราะว่าอ่ะยกตัวอย่างเช่นตัวลูกที่ผมโชว์ให้ดูนี้นะครับตัวเด็กขนาดนี้นะมันเพิ่งอายุห้าสิบปีเท่านั้นเองครับผมเออคือแบบ ตัวเล็กแค่นี้แต่ว่าอายุสูงมากๆนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะกลายเป็นร่างที่ใหญ่โตได้ก็จะต้องมีอายุที่หลายร้อยปีเป็นแน่แท้นะครับแล้วพออย่างตัวลูกอย่างเงี้ยครับผมว่ากันว่าตัวกระดองครับจะมีแค่ชั้นเดียวครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยหนึ่งคือกระดองจะมีการขยายขนาดมากยิ่งขึ้นนะครับกระดองก็คือจะมีเป็น layer เพิ่มขึ้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะแต่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่ากี่ชั้นครับผมแค่ให้รู้ว่าตอนยังเป็นสมัยเด็กอย่างตัวเมฟุคุที่เป็นลูกของเมโอจูอย่างเงี้ยอันนั้นคือมีแค่กระดองชั้นเดียวครับผมคือกระดองชั้นเดียวก็จริงแหละแต่ความแข็งถือว่าพอๆกันครับผมอ่าเพราะว่ามันเป็นวัสดุเดียวกันเนาะแค่ว่าพอโตขึ้นปุ๊บมันจะมีความหนามากขึ้นนอกจากมีความหนามากขึ้นแล้วก็จะมีส่วนนูนออกมานะครับซึ่งอันเนี้ยสามารถใช้พุ่งโจมตีได้แน่นอนว่าถ้าพุ่งโจมตีทุกคนนึกภาพว่ากระดองนะครับสมมติผมมีกระดองเต่าผมขว้างใส่อะไรสักอย่างหนึ่งมันก็คงจะแตกใช่ไหมเพราะว่ากระดองมันก็คือแบบมีความแข็งอ่าแต่ว่ากระดองของเมโอจูครับมันมีหนามออกมาด้วยถ้าพุ่งเข้าชนทุกคนนึกภาพว่ามันจะเจ็บขนาดไหนอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในความแข็งของมันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องระวังทั้งในแง่ของการป้องกันแล้วก็การโจมตีนะครับผมทีนี้ผมขอพูดถึงบทบาทในภาคพ่อของเมโอจูที่เราได้เห็นนะครับเมโอจูนะครับเป็นปีศาจที่ต้องเรียกว่าเซโชมารุก็มีการไปเจอมานะครับตอนที่เซโชมารุไปเจอตอนนั้นคือเขาอะตายไปแล้วนะครับตามคำพูดของเซโชมารุเซโชมารุก็มีการบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นฝีมือของพวกนักบวชโบราณที่ต้องการจะกำจัดเมโอจูนะครับเท่ากับว่าเราเห็นแล้วว่าจุดอ่อนของเมโอจูอยู่ที่พลังปีศาจของมันว่าถ้าเราสามารถจัดการตัวปีศาจที่อยู่ในกระดองได้กระดองจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ไม่มีปัญหาครับผมอ่าแต่ก็มีการสันนิษฐานกันไว้ประมาณนี้แล้วทีนี้เนี่ยบทบาทมันก็จะส่งมาที่ตัวโมเรลมารุครับซึ่งอันนี้จะมีความคล้ายกับของในอนิเมะนิดนึงแล้วว่าตัวของอากาโกะที่แบบว่าต้องการให้โมเรลมารุเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดใช่ไหมเขาต้องการที่จะเสริมเกราะให้แข็งแกร่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกตอนนี้ที่เข้าใจได้ก็คือจะเป็นตัวเมโอจูนั่นเองนะครับตัวของเมโอจูก็เหมือนกับว่าได้รับการคืนชีพขึ้นมาจากโมเรลมารุอันนี้คือจะแตกต่างกันแล้วนะของในมังงะคือเขาบอกว่าได้รับการคืนชีพจากตัวโมเรลมารุที่มีการแบบว่ามาสกิดแล้วก็มามอบร่างเนื้อให้นะครับทำให้เหมือนกับว่ามันคืนชีพขึ้นมาได้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นในอนิเมะคือเหมือนกับเขาหลับไหลอยู่ครับผมพอหลับไหลอยู่แล้วโมเรลมารุก็มาดูดกลืนพลังของเขาไปซึ่งการดูดเมโอจูเข้าไปทั้งตัวแบบนี้ก็ทำให้โมเรลมารุกลายเป็นร่างใหม่ที่มีเกราะของเมโอจูตัวนี้นี่เองซึ่งเกราะนี้เรียกว่ามีความแข็งมากๆนะครับสามารถป้องกันการโจมตีได้เกือบทุกชนิดนะถ้าเอาความเสียหายที่ได้เห็นกันเป็นรูปเป็นร่างเลยก็คือเซโชมารุใช้ดาบเขี้ยวดินระเบิดโจมตีใส่นั่นเองนะครับคือตอนที่ไปต่อสู้กันในร่างกายของนาราคุแล้วตอนนั้นน่ะนาราคุมันก็ดูดกลืนโมเรลมารุที่มีเกราะของเมโอจูเข้าไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร่างภายในของนาราคุมันก็เหมือนกับจะมีเกราะของเมโอจูเอาไว้ด้วยเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเกราะอันนี้นะครับถ้าเกิดว่าโผล่ขึ้นมาตอนไหนปุ๊บเนี่ยจุดๆนั้นก็จะไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับร่างกายของนาราคุได้แต่ว่าตอนท้ายที่เซโชมารุใช้ดาบเขี้ยวดินระเบิดโจมตีอันเนี้ยร่างกายของนาราคุองค์รวมได้รับความเสียหายพร้อมกับเกราะของเมโอจูเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับเรียกว่าแตกได้เหมือนกันเนาะถ้าโดนท่าไม้ตายนี้เข้าไปแต่ว่าถ้าเป็นกระบวนท่าอื่นๆนะครับโดนพลังคลื่นอสูรลิ่มเพชรไปก็ไม่เป็นอะไรนะครับเออแบบว่าสามารถต้านพลังนั้นได้นะแล้วก็แผลแห่งลมนี่คือไม่ต้องพูดถึงครับผมทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนกันแล้วก็ ครั้งหนึ่งเคยต่อสู้กับเซโชมารุใช่ไหมที่โมเรียวมารุมันได้เกราะมาใหม่ๆครับผมเออคือแบบอันนี้แหละที่ผมบอกว่าบทสั้นคือมันได้เกราะมากลางตอนและปลายตอนมันไปต่อสู้กับเซโชมารุเลยครับผมเออก็คือจะเป็นบทที่แสนสั้นของเมโอจูอย่างที่ว่าไปนะครับและในการปะทะครั้งนี้แหละที่เซโชมารุใช้ดาบมารสมิงโจมตีเข้าไปแทบไม่สามารถสร้างความเสียหายให้กับโมเรียวมารุที่มีเกราะของเมโอจูนะตรงนี้ได้ครับผมแต่ว่าจุดสุดท้ายที่เซโชมารุใช้พลังคลื่นมังกรฟ้าโจมตีใส่เข้าไปที่เกราะนะครับผมตรงนั้นก็คือเกราะได้รับความเสียหายอย่างหนักเหมือนกันทำให้โมเรียวมารุก็ต้องเผ่นไปก่อนแลกกับการที่ว่าเซโชมารุต้องทำดาบมารสมิงหักในตอนนั้นนั่นเองนะซึ่งอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเซโชมารุต่อสู้กับโมเรียวมารุอันนี้นะครับถ้าคลื่นมังกรฟ้าไม่มีอยู่ในของมังงะของอินุยาฉะนะครับผมที่มีประมาณห้าสิบเล่มใช่ไหมก็เป็นฉาก original ในอนิเมะที่ใส่ไม้เห็นว่าเอ้ยท่าไม้ตายนี้มันฮิตดีก็เลยใส่ให้เข้ามาต่อสู้กับโมเรียวมารุซะหน่อยหนึ่งนั่นเองนะครับส่วนในแง่ของการต่อสู้นะครับเมื่อกี้ผมบอกว่ามีการป้องกันที่สุดยอดอยู่แล้วเนาะเกราะที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่สามารถทำได้ก็คือแบบหดเข้าไปในกระดองแล้วก็พุ่งเข้าชนศัตรูด้วยกระดองที่มีความเป็นหนามแหลมนะครับแต่ว่าตัวเมโอจูครับเขาจะมีท่าไม้ตายอีกหนึ่งท่านะครับอันนี้คือเป็นท่ายิงพลังคลื่นสายฟ้าโจมตีใส่ศัตรูนะท่าไม้ตายนั้นจะมีชื่อว่ากระสุนอัศนีมืดครับผมกระสุนอัศนีมืดเนี่ยเป็นท่าไม้ตายที่เขาจะสร้างลูกบอลสายฟ้าสีดำๆนะครับแล้วก็พุ่งเข้าโจมตีศัตรูได้อ่าซึ่งท่าไม้ตายนี้ผมใช้คำว่าก็น่าจะมีความรุนแรงประมาณหนึ่งครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้เห็นศักยภาพที่โผล่มาให้เราเห็นเป็นอนิเมะในของภาค Final Act อันที่หนึ่งแล้วนะครับส่วนอันที่สองคือไปโผล่ในภาคลูกอย่างเงี้ยก็มีการใช้ท่าไม้ตายนี้แต่ดันไปเจอกับคนตรงที่เป็นลูกน้องของคิรินมารุครับผมแล้วปะทะกับคนตรงเข้าไปก็เรียบร้อยเลยนะครับก็โดนท่าไม้ตายโดนยันสวนเข้ามาปุ๊บเมโอจูไม่สามารถทำอะไรได้ก็พ่ายแพ้ไปนะครับเออแต่ว่าท่าไม้ตายนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นท่าไม้ตายของตระกูลเมโอจูเลยนะลูกชายก็สามารถใช้ได้นะครับถือว่าเป็นปีศาจที่มีดีในเรื่องของการป้องกันการโจมตีแบบกายภาพแล้วก็การโจมตีแบบใช้พลังปีศาจนั่นเองครับผมทีนี้ถ้าพูดถึงในบทบาทของภาคลูกกันบ้างล่ะบทบาทของภาคลูกนะครับเขาก็มีบทบาทที่ค่อนข้างอนาถเหมือนกันนะครับมีภาพที่เราเห็นว่าเขาก็กลายเป็นซากกระดูกซึ่งในของภาคลูกอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจว่ามันมีปีศาจหลายตัวนะที่ไปอยู่ในภาคของอินุยาฉะแล้วก็มาโผล่ในภาคของภาคลูกเนี่ยมันเป็นปีศาจตัวเดียวกันที่อยู่ในภาคเก่าแล้วก็มาอยู่ในภาคใหม่นะครับเรียกว่าเป็นชื่อเดียวกันเลยแต่ว่าบทบาทมันแตกต่างออกไปให้ไปปะทะกับโทวะเซซึนะโมโรฮะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่ามันเป็นไปได้ไหมในแง่ของเรื่องอินุยาฉะมันเป็นไปได้ถ้าพูดถึงความเป็นตระกูลนะครับอย่างที่ผมบอกมาถึงเมื่อกี้เลยนะครับว่าเมโอจูเนี่ยมันไม่ใช่ชื่อของปีศาจตัวนั้นแต่ว่ามันเป็นชื่อของเต่าปีศาจที่มีกระดองที่แข็งแกร่งนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เนี่ยในภาคลูกมันก็จะมีบทที่เสริมเข้ามานะครับว่าตัวของเมฟุคุที่เป็นตัวลูกเนี่ยเขาใช้คำว่าลูกชายของเมโอจูครับผมเออก็ยิ่งเป็นตัวการันตีได้ใหญ่ว่าเมโอจูเนี่ยอาจจะเป็นชื่อตระกูลนะมันก็ไม่ใช่เป็นชื่อของปีศาจตัวนั้นๆผมยกตัวอย่างให้อีกอันนึงนะครับอย่างเช่นโฮเซนคิอย่างเงี้ยโฮเซนคิที่เป็นตัวพ่อใช่ไหมเขาก็ชื่อว่าโฮเซนคิพอเป็นอีกโฮเซนคิหนึ่งเขาก็เป็นโฮเซนคิรุ่นสองอันเนี้ยสันนิษฐานกันได้ไหมว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นแบบว่าเรื่องราวของตระกูลโฮเซนคิปีศาจโฮเซนคิแล้วก็มีลูกมีเต้าอะไรก็ว่ากันไปครับแต่ก็ดีในแง่ที่ว่าลูกชายของเมโอจูเนี่ยก็มีลูกไปเลยนะครับมีลูกแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ลูกไปเลยเป็นเมฟุคุอนาคตตระกูลอาจจะเปลี่ยนเป็นตระกูลเมฟุคุก็ได้เหมือนกันซึ่งตัวพ่อนะครับผมก็ถูกกำจัดโดยคนตรงไปนะครับแล้วทีนี้คนตรงเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันเอาส่วนแง่งที่เป็นเหนามเนาะของกระดองออกไปแล้วก็เอาไปทำเป็นเกราะของมันก็เท่านั้นเลยครับส่วนร่างกายของพ่อก็ถูกเอาทิ้งลงไว้ในน้ำนะครับแล้วก็ค่อยๆสลายหายไปจนเหลือแต่กระดูกนะหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้มันก็ผ่านไปเป็นสิบปีนะครับตัวของเมฟุคุเนี่ยก็เฝ้าดูคนตรงตลอดเวลารอที่จะล้างแค้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะแม้ว่าจะผ่านไปสิบปีแล้วอายุของเขาอยู่ที่ห้าสิบปีนะตรงนี้เขาก็ยังไม่ได้แข็งแกร่งขนาดที่ว่าจะไปล้างแค้นอะไรได้ขนาดนั้นครับแต่ไอ้คนตรงเนี่ยมันก็ต้องบอกว่ามันก็มีพฤติกรรมที่เลวเหมือนกันนะครับฆ่าปีศาจเพื่อเอาแง่งแง่งหนึ่งของมันไปอะครับแล้วก็เอาไปทำเป็นเกราะอะไรเงี้ยเหมือนกับการฆ่าช้างแล้วก็เอางานะครับผมโอ้โหทำการใหญ่เพื่อแบบเอาของเล็กๆชิ้นเดียวเองนะซึ่งแน่นอนว่าพอมีบทบาทในภาคลูกปุ๊บโทวะเซซุนะโมโรฮะก็เข้ามาร่วมวงนะครับมาคุยกับเมฟุกุและเมฟุกุก็เล่าเรื่องราวตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้ให้หมดเลยนะก็จะมีศัตรูใหม่ขึ้นมาชื่อว่าคนตรงนะครับซึ่งคนตรงอันนี้ก็แม้ว่าตัวเมฟุกุจะไล่ตามมาสิบปีก็ตามครับผมพอมีบทบาทกับพวกตัวเอกปุ๊บแน่นอนว่ามันต้องถูกสะสางในตอนเดียวแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับก็คือว่าคนตรงที่มีเกราะของเมโอจูเนี่ยก็มาต่อสู้กับพวกโทวะเซซุนะแล้วก็โมโรฮะนะโดยเกราะของคนตรงที่เขาเอามาต่อสู้นะครับเกราะของเมฟุกุเนาะอันนั้นคือแบบเอาพลังปีศาจออกไปหมดแล้วกลายเป็นเกราะที่มีความแข็งขั้นสุดอย่างเดียวเลยนะครับทำให้โทวะเองก็ไม่สามารถใช้วิชาดูดพลังปีศาจได้แล้วทีนี้ด้วยความที่เมฟุคุเขาต้องการที่จะร่วมต่อสู้นะครับเพื่อล้างแค้นให้พ่อด้วยก็มีการต่อสู้กันโดยที่ว่าเขาไปเป็นเกราะให้กับโทวะครับมันมี story ก่อนหน้านี้นิดนึงตรงที่ว่าโมโรฮะเนี่ยไปแกล้งไปคุยแบบพูดจาไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับตัวน้องเมฟุคุนะเออเขาก็เลยบอกว่าคนคนนั้นเขาดูน่ากลัวครับผมขอเป็นเกราะให้คุณดีกว่านะโทวะอะไรเงี้ยนะครับก็ไปเกาะติดอยู่กับโทวะแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะมีการพูดถ่อมตัวอยู่กับตัวเมฟุคุตลอดเวลาเลยนะครับว่าเกราะของข้าเนี่ยถึงจะป้องกันการโจมตีได้ถึงจะมันดูแข็งแกร่งนะแต่ว่าก็ยังเทียบไม่ได้กับท่านพ่อเลยนะเพราะว่าขนาดมันก็ยังไม่เท่ากันนะครับแล้วก็เกราะมันก็ยังมีแค่ชั้นเดียวอย่างที่พูดไปตอนต้นทีนี้ในแง่ของการต่อสู้นะครับโทวะที่ยังแบบดูอ่อนประสบการณ์พร้อมกับว่าตัวของคนตรงเนี่ยเขามีวิชายันมีวิชาปีศาจที่สามารถใช้เล่นงานได้กระทั่งเมฟุคุใช่ไหมและเขาก็มีวิชาในการที่จะแบบเรียกอสูรรับใช้ออกมาเพื่อต่อสู้กับโทวะโมโรฮะแล้วก็เซซึนะอย่างนี้ซึ่งในการต่อสู้ครั้งนั้นโทวะก็ปิ๊งขึ้นมาได้อย่างหนึ่งเลยนะครับว่าวิธีการที่จะทำให้เกราะเนี้ยมันเกิดเสียสมดุลขึ้นมาก็คือต้องปลุกพลังปีศาจที่อยู่ในเกราะอันนี้มาให้ได้นะครับโทวะเขาก็เลยใช้พลังของเขาซึ่งอันนี้คาดว่าน่าจะใช้ combo กับลูกแก้วสีเงินที่อยู่ในตัวของเขาด้วยนะครับนั่นก็คือใช้ประสานเข้าไปแทงเข้าไปที่เกราะปุ๊บแล้วก็เรียกพลังของเมโอจูขึ้นมาครับทำให้พลังของเมโอจูที่หลับไหลอยู่ในเกราะอันนั้นปรากฏขึ้นมาพร้อมกับนึกถึงความแค้นที่โดนไอ้คนตรงเนี่ยมันใช้ยันปีศาจในการผนึกพลังแล้วก็เอาพลังของเขาไปแล้วก็ฆ่าไอ้เมโอจูทิ้งไปนะครับพอรู้สึกตัวขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็มีการจับตัวคนตรงไว้แล้วก็บอกว่าเมฟุคุเอ๋ยลูกชายเจ้าจงใช้พลังอัศนีมืดในการยิงโจมตีมาซะการโจมตีครั้งนี้จะทำให้พ่อไปสู่สุคติได้ขอร้องละช่วยปลดปล่อยพ่อที่นะแล้วเมฟุคุก็เลยแบบคิดดูดิต้องใช้พลังในการโจมตีพ่อของตัวเองนะครับอ่าแต่ว่าสุดท้ายเมฟุคุก็ทำเพื่อพ่อนะใช้พลังกระสุนอัศนีมืดยิงโจมตีเข้าไปก็บึ้มเลยครับผมซึ่งคนตรงตรงเนี้ยมันเสียแค่เกราะไปเท่านั้นเองนะแต่ว่ามันยังหนีไปได้ครับ เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือตัวของเมฟุคุสามารถทำภารกิจได้สำเร็จนะครับคือแบบต้องการเอาเกราะของท่านพ่อมาเนาะแล้วก็เอาเกราะของท่านพ่อไปโยนทิ้งในแม่น้ำที่อาศัยอยู่ด้วยกันมาซึ่งวิญญาณของท่านพ่อก็ขอบคุณเมฟุคุนะขอไปสู่สุคติก่อนละแล้วตัวเมฟุคุเองก็จะอาศัยอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วก็เติบโตขึ้นไปเป็นปีศาจที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับท่านพ่อให้จงได้นะครับซึ่งอันนี้นอกจากว่าจะพูดถึงเรื่องของความแข็งแกร่งของเมฟุคุที่เราได้เห็นกันต่อยอดจากของอนิเมะภาค Final Act แล้วนะเราจะยังได้เห็นอีกสายสัมพันธ์หนึ่งของปีศาจพ่อลูกนะครับอ่าซึ่งอันเนี้ยก็จะเห็นได้อยู่ประปรายนะครับที่แม้ว่าจะเป็นปีศาจก็ตามมีทั้งตัวร้ายแล้วก็มีทั้งตัวดีแบบนี้แหละครับที่เขารักพ่อแล้วก็รักลูกกันขนาดไหนนะที่เขารักพ่อแล้วก็รักลูกกันซะเหลือเกินพอเสร็จภารกิจนี้ปุ๊บสามยาชาฮิเมะก็ถอยทัพไปเลยนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นภารกิจการล่าค่าหัวของคนตรงด้วยนะครับแต่ว่าไอ้คนตรงเนี่ยมันหนีไปได้นะครับโมโรฮะก็เลยไม่ได้เอาอะไรไปแลกค่าหัวเลยนั่นเองครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของปีศาจผู้ยิ่งใหญ่อย่างเมฟุคุแล้วก็เมโอจูนั่นเองครับผมอ่าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงมีข้อมูลเสริมจากตรงไหนไหมนะครับคือแบบทำได้สั้นประมาณนี้แหละนะเพราะว่ามันก็มีประเด็นอะไรที่เล่าไม่ได้เยอะนะครับผมสนใจแค่ว่ามันเป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ไงเออแล้วก็เป็นปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ทำไมถึงแบบว่าโดนกำจัดง่ายได้ถึงแบบสองภาคทั้งภาคลูกภาคพ่อเลยอย่างนี้คิดแบบนั้นสงสัยก็เลยทำคลิปออกมาเป็นแบบนี้แหละครับถามว่ามันเก่งไหมมันก็เก่งแหละนะครับแต่ว่าดันไปเจอคู่ต่อสู้ผิดตัวเท่านั้นเลยครับผมคิดดูดีว่าพอเอาเกราะไปปุ๊บเนี่ยเกราะเอาไปใช้สารพัดประโยชน์ได้เลยนะแต่ว่าตัวปีศาจอย่างเมโอจูเนี่ยไม่สามารถที่จะต่อสู้กับศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละเกี่ยวกับเจ้าเมโอจูก็รอความคิดเห็นของท่านผู้ชมว่าจะคิดเห็นกันอะไรยังไงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ